วิดีโอนี้จะมาแสดงการ แนวทางในการปรับปรุงสายการผลิตนะครับ โดยเริ่มจากนะ สภาพปัจจุบันก็คือว่าเรามีตัว Mean Life Time หรือว่า Lead Time เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง สิบหกนาที สี่สิบ วินะครับแล้วก็ ในส่วนของ เปอร์เซ็นต์ Production เนี่ย ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปอร์เซ็นต์ Transport อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ในการจัดเก็บหรือ storage เปอร์เซ็นต์ storage นะครับอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายคือ value added time นะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ลองมาติดตามในการ วิธีการปรับปรุงนะครับ ผมได้สร้างตัวชิ้นงานตัวที่สองขึ้นมานะครับสำหรับตัว Future State ครับ ตัวขั้นตอนแรกก็คือผม ทำการ Copy นะครับตัว ลายเดิมเนี่ย นะครับเพื่อสร้าง กระบวนการ Future State นะครับ เห็นว่า ผมใช้ชื่อตามนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็สร้าง Attribute Explorer ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำให้การปรับค่าเนี่ยมันง่ายนะครับ โดยที่ผมจะ ปรับค่า buffer หนึ่งหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราทำการ สามารถที่จะปรับปรุงเวลาในการจัดเก็บ จากเดิมเนี่ยยี่สิบนาทีนะครับ ผมลดลงเหลือสิบนาทีนะครับ แล้วก็ buffer สองหนึ่งนะครับ ผมทำการ ปรับปรุงให้ ลดลงอยู่ที่สิบนาทีเช่นกัน ในส่วนของ conveyor นะครับ conveyor จากเดิมเนี่ยความเร็วของ สายพานลำเลียงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตร per sec นะครับ สายการผลิต ที่ทำการปรับปรุงเนี่ย ผมเพิ่มความเร็วเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร per sec ผมอัปเดตตัว แสดงค่า output นะครับ จากนั้นนะครับผมจะแสดงค่า show summary report ก็อย่าลืมติ๊กที่ที่ตำแหน่งของ show summary report นะครับ แล้วก็ผม set simulation time อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งวันนะครับ ผมทำการ simulate นะครับ เมื่อทำการ simulate จบ ในหนึ่งวันนะครับก็เราก็จะได้ตัว ผลของการทำงานขึ้นมานะครับ จากการที่เราเลือกตัว Show Summary Report นะครับ เราก็จะได้ report ออกมาที่ผมอันนี้ก็คือ Simulation Time นะอยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับ ก็จะได้ report หรือแบบรายงานที่เปรียบเทียบกันระหว่าง ก่อนปรับปรุงนะฮะและก็หลังปรับปรุงนะครับ ก่อนปรับปรุงเนี่ยตัวเลขของ Mean Life Time หรือ Lead Time อยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง สิบหก นาที สี่สิบ วินะครับ เมื่อทำการปรับปรุงจะเห็นว่า Mean Life Time ลดลงนะครับ ลดลงมาเหลือ สี่สิบแปดจุดสองศูนย์ นาที นะครับ ตัว Throughput นะครับหรือชิ้นงานที่ผลิตได้ใน หนึ่ง วันก็คือจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ชิ้นนะครับ ตัวการใช้เวลาในการผลิตนะครับ จากเดิมใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าเราสามารถนำกลับเวลามาใช้ในการผลิตได้ถึง สี่สิบเอ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ ค่าในการในการขนย้ายชิ้นงานในกระบวนการนะครับ หรือก็หรือระหว่างกระบวนการเนี่ยจากเดิมเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าลดลงเหลือเพียง สิบเจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เปอร์เซ็นต์ในการจัดเก็บนะครับ จากเดิม ห้าสิบสองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือ สี่สิบเอ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Value Added Time นะครับ จากเดิม ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ ตัว Value Added Time เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น สี่สิบเอ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โดยสรุปนะครับ ในการปรับปรุงก็คือจะเห็นว่าเมื่อเราใช้ ตัว Plant Simulation เนี่ยจะเห็นว่า ในการปรับปรุงหรือการทดสอบกลยุทธ์อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถทำได้ ทำได้โดยไม่ต้อง เสียเวลาเสียเงินในการผลิตนะเราสามารถทำได้ในหน้าจอ นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วค่อยเอาผลนี้ไปลองปฏิบัตินะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ